สวัสดีครับ ต่อไปเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ ในหัวข้อเรื่อง หมู่บ้านข้าวหน้าปลาไหลสไตล์ญี่ปุ่นในลาวนะครับ เอ่อ เหตุผลที่ผมตั้งชื่อหัวข้อเรื่องอย่างนี้คืออย่างนี้ครับ ในประเทศญี่ปุ่นนั้น ข้าวหน้าปลาไหลเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมาก และในเมืองไทยเองเนี่ยคนไทยก็ชอบนะครับ ทีนี้ไอ้ข้าวหน้าปลาไหลเนี่ยนะครับ ก็มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ทีนี้ในแง่ของธุรกิจเนี่ยอะไรที่ราคาสูง ทีนี้พอเรามามองดูว่าต้นทุนนะครับ เราสามารถที่จะทำต้นทุนได้ดี เพราะฉะนั้นแล้วกำไรก็จะมีเยอะ ทีนี้เมื่อเราคิดได้อย่างนั้นแล้วเนี่ยผมก็มามองว่า เอ๊ะ ไอ้ปลาไหลเนี่ยนะครับ ในสปป.ลาวเนี่ยน่าจะมีมากมาย เพราะมีแหล่งน้ำเป็นเขื่อน แปดสิบ เขื่อน แล้วก็แม่น้ำลำคลองหนองบึงอะไรอีกเยอะแยะไปหมด ดังนั้นปลาไหลเยอะ อันนี้ข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ ทีนี้พอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมมามองอย่างนี้ครับ เบื้องต้น ในแง่ของการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนนะครับ ผมย้ำนะครับ พี่น้องประชาชนระดับกลางลงมาล่างนะครับ อันนี้เราเป็นห่วงเขา ทีนี้เราก็มามองว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นแล้ว เราก็สร้างจุดขายของหมู่บ้านหรือชุมชนนั้นขึ้นมานะครับ พยายามตั้งชื่อนะครับ ให้ดูแล้วดูดี เช่น หมู่บ้านข้าวหน้าปลาไหลสไตล์ญี่ปุ่น มันต้องมีสไตล์ญี่ปุ่นสักนิดหนึ่งนะครับ เหมือนเราไปตั้งชื่อก๋วยเตี๋ยวเหรอครับ ก๋วยเตี๋ยวก็คือก๋วยเตี๋ยว บอกตั้งชื่อก๋วยเตี๋ยวธรรมดามันไม่น่าสนใจ ถ้าบอกก๋วยเตี๋ยวสไตล์ญี่ปุ่น ก๋วยเตี๋ยวสไตล์เกาหลีอย่างเงี้ย เอ้าคนก็อยากจะลอง อยากชิม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้คือประเด็นที่ผมยกขึ้นมาพูดนะครับ ทีนี้เมื่อเราคิดว่าปลาไหลในลาวมีเยอะ อีกประเด็นก็คือว่าเราลองขอความช่วยเหลือไปทางญี่ปุ่นว่าเราต้องการให้เขาเนี่ยช่วยเหลือเราส่งปลาไหลพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ และก็ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยแนะนำอบรมประชาชนให้เลี้ยงปลาไหล และแน่นอนเราเลี้ยงได้เยอะเราจะส่งออกไปให้คุณที่ญี่ปุ่น คุณโอเคไหม นี่คือประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมมองว่าแหล่งน้ำของเราที่มีจำนวนมาก อันนี้ก็คือที่เลี้ยงชั้นดีนะครับ ทีนี้ เบื้องต้นก่อน เพราะว่ารถไฟนี่จะเปิดแล้วเหลืออีกไม่กี่วันนะฮะ เราจะต้องเริ่มจากจุดที่เรามีก่อน อย่าไปรอตรงจุดนั้นมันอีกนานนะครับเสียเวลา หนึ่งเราก็พยายาม รวบรวม พี่น้องประชาชนขึ้นมาเป็นกลุ่ม นะครับ แล้วก็บอกว่านี่แหละ คือกลุ่มแรกสุด ที่จะมาทำบุกเบิกการทำ ข้าว ปลาไหลสไตล์ญี่ปุ่นหรือว่า อาหารจากปลาไหล ทุกชนิดนะครับอ้าวทีนี้เราก็เช่นนะครับ เราจะผลิตอะไรได้บ้าง ปลาไหลปิ้ง ปลาไหลอบแห้ง นะครับ ทำก๋วยเตี๋ยวปลาไหล นะครับข้าวหน้าปลาไหลญี่ปุ่นห่อหมกปลาไหลลูกชิ้นปลาไหล ปลาไหลผัดผงกะหรี่ปลาไหลผัดเผ็ด แกงป่าปลาไหลอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับทุกอย่างเกี่ยวกับปลาไหล เพื่ออะไรครับ รถไฟเปิดนักท่องเที่ยวในสปป.ลาวด้วยกันนี่แหละครับ ที่จะมาเที่ยว ถ้าทำ โปรโมทเอาขึ้นแบนเนอร์นะครับผืนใหญ่นะครับ ที่สถานีรถไฟบอกว่าเนี่ยถ้าท่านอยากทาน ปลาไหลเนี่ยนะครับมีรายการเมนูดังต่อไปนี้ใส่รูปสวยๆนะครับ ให้ตรงไปที่ชุมชนนี้ ผมเชื่อว่าทำได้และทำทัน แค่นั้นเองครับ ธุรกิจก็เกิด เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับ ปลาไหลผัดเผ็ดนี่ ทำอร่อยอยู่แล้วครับที่สปป.ลาว แกงป่าปลาไหลอย่างนี้มันไม่มีอะไรยากนะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำได้โดยทันทีไม่ต้องไปรอ นะครับ ต่อไปนะครับ ธุรกิจที่ต่อเนื่องตามสไตล์ที่เราเคยพูดถึงเสมอ การทำฟาร์มปลาไหลแล้วก็ต้องมีการขายอุปกรณ์ ขายอาหารปลาไหล ขายยานะครับขายลูกปลาไหลให้ชาวบ้านเขาเอาไปเลี้ยง เสร็จแล้วก็รับซื้อคืนนะครับเพื่อการส่งออกไปต่างประเทศจะไปจีนไปญี่ปุ่นไปไทยหรือไปที่ไหนก็ไปได้ทั้งนั้นครับ เห็นไหมครับ ความต่อเนื่องของธุรกิจ จากการเริ่มต้น เอาปลาไหลที่ชาวบ้านไปจับ ตามหนองคลองบึงเนี่ย มาทำขายก่อน และหลังจากนั้นก็ตั้งเป้าไปเลยว่า จะเป็นเมืองแห่งการผลิตปลาไหล เพื่อส่งออกต่างประเทศ นะครับแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆเกิดขึ้นนี่คือ action ในการลงมือทำ และก็ลงมือทำได้โดยทันทีไม่ต้องไปรอความช่วยเหลืออะไรใดๆจากใครทั้งสิ้นนะครับ ลองดูนะครับสวัสดีครับ